ก็ อาจากบันทึกต่อนะ <coughs> ชีวิตคือความ ซื่อสัตย์ คนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ก็เหมือนคนที่ตายไปแล้ว หากท่านได้ความมั่นคง ของบ้านเมืองนั้นอยู่ที่ความมั่นคงของครอบครัว เพราะบ้านเมืองก็คือครอบครัวใหญ่รวมกันเข้า ความเจริญก้าวหน้าอันถาวรให้แก่บ้านเมืองนั้น จะต้อง พยายามสอนค้นคว้าสร้างความเรียบร้อย ตนเองความเรียบร้อยมั่นคงแก่ครอบครัว ก่อนการแสวงหาความรุ่งเรือง ด้วยวิธียกทัพไปตีเอาเมืองอื่นก็เท่ากับขึ้นไปจับปลาบนต้นไม้ บางทีปลาก็จะไม่ได้แล้ว ก็อาจจะตกต้นไม้ตายด้วย ถ้าจะให้บ้านเมืองมีความเจริญ ต้องสร้างให้คนรักชอบใจ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ให้มีศีล ศีลธรรม ให้มีระเบียบกฎหมาย รักชีวิตของผู้อื่นเหมือนชีวิตของตนเองจึงจะถูกต้อง ถ้าอยากให้ประเทศถาวรต้องอยู่ ตั้งอยู่เป็นสุขในระยะร้อยปีขึ้นไป ไม่แตกแยกกัน มีความสามัคคีกัน ห้า ห้าถึงแปดปี ก็ให้เปลี่ยนกันขึ้นปกครอง เพราะมนุษย์ศึกษาเรียนรู้ไม่เท่ากัน เข้าใจเรื่องราวต่างๆ ฝ่ายศีลธรรมก็มีสติ ปฏิบัติให้มากๆ โลกุตระ แปดสิบสมถะ วิปัสสนาแท้ มีสมาธิแท้ มีศีลบริสุทธิ์แท้ มีการเสียสละแท้ มีการให้ทานแท้ มีภาวนาเรื่อยๆ จึงจะดีถาวรขึ้น ชีวิตมนุษย์มี อนิจจังสิบทุกขังแปดสิบห้า อนัตตาห้า ถ้าเกิดขึ้นมาก็มีหนังชีวิตเรา ไม่ ไม่หลีก จากเวรได้ อนิจจังคือความไม่เที่ยง หมุนเวียนไปเรื่อย ทุกขัง ความสุข ความทุกข์เกิดขึ้นเรื่อยๆ เป็นทุกข์อนัตตา ไม่มีอันใดถาวร สูญสิ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีตัวตน คนเราจะดีหรือชั่วก็อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติการกระทำของตนเอง ข้าพเจ้าบันทึกจดจำคำพูดท่านผู้วิเศษ อายุยืนสิบล้านสามแสนเจ็ดหมื่นปี เพียงเท่านี้ส่วน รายละเอียด ส่วน ส่วนไม่ละเอียดก็ยังอีกหลายอย่าง บางทีท่านพูดเร็ว บางทีท่านพูดค่อยๆ จึงจดจำได้ไม่เสมอกัน บ่อนประชุมใหญ่ พวกดาบสทั่วโลกคือดาบสที่อยู่บนพวกเทือกเขาหิมาลัยกับทางตะวันออก เทือกเขาหิมาลัยมีน้ำแข็งปกคลุมก็มี แต่หอประชุมใหญ่อยู่ที่นั่น มีแต่พวกดาบสทั่วโลกมาประชุมกัน หนึ่งหมื่น สาม ร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งศูนย์สามเจ็ดเจ็ดสามนะ ในที่นั้นก็มีข้าพเจ้า พระอาจารย์พิมโพเตชะธัมโม ได้เข้าร่วมประชุมกับพวกดาบสผู้ทรงศีลทั้งหลาย ข้าพเจ้าเกิดมาได้ยินแต่ท่านพูดเรื่องสวรรค์นิพพาน เมื่อได้เข้าร่วมประชุมกับพวกดาบส เห็นหอประชุมใหญ่ประดับด้วยแก้วประดับด้วยทองคำ เห็นเครื่องฟัง เครื่องกิน เครื่องใช้ เป็นของทิพย์ เป็นน่าอัศจรรย์ จึงรู้ว่า สวรรค์มีจริง เครื่องของทิพย์มีจริง มีจริงเพราะได้กิน ได้อาศัยนั่งนอน เพิ่งรู้สึกเป็นไปตามใจนึก นึกอยากเห็นอันใดก็ได้รู้ อยากฟังอันใดก็ได้รู้ จึงว่าของทิพย์มีจริง